สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาความคิด ความรู้สึกและอารมณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราก็มาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์อีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของอารมณ์ดีเข้าไว้ค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะบางทีเราก็อาจจะต้องเจอตัวกระทบหลายอย่างที่จะทำให้เราอารมณ์เสียนะคะ อาจจะเจอสถานการณ์ไม่ได้ดังใจ เจอผู้คนที่ toxic นะคะ แล้วก็ทำให้เราอารมณ์เสียใส่กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราอาจกลายเป็น toxic กับคนอื่นเลยก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ตั้งจิตนะคะ ตั้งเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ เห็นภาพที่ตัวเองเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็แม้ว่าเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ เราก็สามารถจัดการอารมณ์ได้ดีค่ะ เดี๋ยวฟังเทคนิคจากอาจารย์นะคะ ซึ่งเทคนิคเนี่ยไม่ใช่แค่ฟังนะคะ เคล็ดลับที่อาจารย์เล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ย มันจะต้องลงมือปฏิบัตินะคะ แล้วก็ต้องทำเป็นประจำและสม่ำเสมอนะคะ ถึงจะได้ผลค่ะ ลองฟังดูนะคะ เคล็ดลับอารมณ์ดีนะคะ สิ่งแรกที่จะต้องทำเลยคือออกกำลังกายนะ เลือกการออกกำลังกายแบบที่มันเข้ากับสังขารหรือสภาพร่างกายของเรา แล้วก็ตามความชอบของเราด้วยนะคะ เลือกการออกกำลังกายที่เราเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้หัวใจของเราเต้นแรงขึ้นนิดนึงนะ เอาสัก 20 นาทีก็ได้นะคะ อาจารย์เลือกเดินนะคะ แต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เดินหรือว่ายน้ำหรือแอโรบิกแค่อย่างเดียว เราต้องมีการยืดเหยียดร่างกาย ซึ่งอาจจะเป็นโยคะนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็จะต้องมีการยกเวทด้วย เขาเรียกว่าออกกำลังกายให้มันแบบหลากหลายหลายประเภทนะคะ หรือจะเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ การออกกำลังกายมันจะช่วยให้เรามีความสุข และเรารู้สึกผ่อนคลาย อาจารย์เลือกเดิน เพราะเดินเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบได้สัมผัสกับธรรมชาติด้วย ได้สัมผัสกับสายลมนะคะ ได้ช่วยผ่อนคลายความเครียดในขณะที่เดิน แล้วเวลาที่เดินเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ไปคิดฟุ้งเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ อาจารย์เหมือนฝึก เหมือนแบบเดินสมาธิอะนะ มันก็ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ อาจารย์แนะนำอันนี้ลองทำและทำให้เป็นประจำและสม่ำเสมอค่ะ เราจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงถึงสภาวะอารมณ์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะ อันนี้อาจารย์บอกเลยนะคะ พอออกกำลังกายแล้วต้องออกกำลังใจ ออกกำลังใจก็คือฝึกสมาธิ แต่ไม่ได้ฝึกเพื่อให้สงบนะ บางคนบอกฝึกไม่เห็นจะสงบแล้วเลิกฝึก แต่ฝึกเพื่อให้เรา อยู่กับปัจจุบันนะคะและเห็นความวุ่นวายของเรานะวุ่นวายเห็นความว้าวุ่นใจของเราเนี่ยลองหลับตานะมีเรื่องกับใครก็จะนึกไอ้ภาพเหล่านั้นมันจะผุดขึ้นมาเลยผุดมาในจอภาพความคิดหน้าที่เราคือการรับรู้แล้วก็ดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบันของเราคือลมหายใจ ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่คือการเริ่มเป็นการควบคุมลมหายใจของเรานะคะแล้วพอฝึกเป็นประจำเนี่ยมันก็จะควบคุมจิตใจของเราได้ดีเราก็จะมีพลังของการควบคุมจิตใจของเราค่ะนะออกกำลังกายออกกำลังใจเนี่ยช่วยให้อารมณ์ดีค่ะจากนั้นแล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยนะคะว่า บอกกับตัวเองนะคะว่าสัมพันธภาพที่ดีทำให้คนเรามีความสุข จงไปมีปฏิสัมพันธ์ดีๆกับคนในชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานเพื่อนร่วมงานนะคะ คนในครอบครัว คนในชีวิตของเรานะ ก็มีปฏิสัมพันธ์ไม่ใช่แบบเพิกเฉยไม่อยากจะพูดด้วยแล้วหรือมีการงอนซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าต้องปรับปรุงสัมพันธภาพกับคนรอบตัวของเราอะ พวกเนี้ยส่งผลกับอารมณ์ของเรานะคะแต่ถ้าเรารู้สึกไม่อยากจะยุ่งขยงคนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แปลว่าเราอาจจะมีความเครียดก็ต้องมาเคลียร์นะจัดการความเครียดนะใครมีปัญหาก็ส่งข้อความมาถามอาจารย์ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ตอบเป็นคลิปให้ นะทวนนะคะเคล็ดลับในการที่จะทำให้เราอารมณ์ดีออกกำลังกายออกกำลังใจมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนในชีวิตของเรานะคะจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องจัดเวลาในการทำสิ่งที่เรารักค่ะ บางท่านไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะนึกย้อนไปว่าตอนเด็กๆเราชอบทำอะไรนะคะบางคนตอนเด็กๆชอบประดิษฐ์บางคนบอกตอนเด็กๆชอบวาดรูปชอบวาดตุ๊กตาอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ ลองทำดูทำให้เพลินๆไม่ต้องไปคิดมากนะคะลองทำหาเวลาจัดเวลาทำแบบนี้ จากสิ่งที่เรารักนะคะแล้วพอเราทำแล้วเนี่ยมันจะพัฒนาเป็นงานอดิเรก และบางคนนะคะค้นพบงานอดิเรกที่มันสามารถสร้างเงินนั่นอีกเรื่องนึงเลยนะเห็นไหมคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่เรารักเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย จูนนะคะเข้ามานะคะในสู่โหมดของปัจจุบันและทำในสิ่งที่ชอบเราก็จะรู้สึกดีค่ะนะก็สะสมพลังงานดีๆนะคะลองทำดูเลยมันจะช่วยให้เรามีความสุขแล้วเราจะรู้สึกพึงพอใจมีโลกของเราเราก็จะไม่ไปยุ่งกับโลกของคนอื่นที่ทำให้เรารู้สึกขุ่นมัวและเศร้าหมองนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยลองมากำหนดเป้าหมายในเรื่องของสุขภาพและดูแลสุขภาพกายใจของเราให้จริงจังเลยอันนี้จะยิ่งดีเลยเพราะการออกกำลังกายมันต้องแบบออกกำลังกายอาหารอารมณ์เนี่ยเราดูแค่นี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรที่ทำให้เราขุ่นมัวแล้วนะคะมันสุขภาพเราดีไว้นะคะสุขภาพของเราถ้าสุขภาพเราดีจิตใจเราสมดุล มันทำให้เรามีความสุขนะมันทำให้เราผ่อนคลายนะอาจารย์ว่าพวกนี้มันเป็นการจัดการชีวิตอะนะคะ จากนั้นเนี่ย ตรวจดูความคิดของเรานิดนึง ถ้าในระหว่างวันเราเป็นแบบโอ้ยคิดลบคิดตำหนิคนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยเราต้องเลิกอ่ะแล้วก็ต้อง คิดบวก ไม่ใช่พร้อมบวกนะคะคิดบวกคือคิดดีๆมองโลกในแง่ดีๆมีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตกับทั้งตัวเราและของคนอื่นค่ะนะคะ ลองตรวจความคิดดูนะคะแล้วก็พัฒนานิสัยความคิดซะนะคะ มันก็ช่วยให้เรามีความสุขนะ แล้วก็ทำให้เรามีความหวังด้วยนะ ทีนี้มาดูการพักผ่อนเหมือนกันนะคะ พักผ่อนว่าเราพักผ่อนพอเพียงไหมคนที่มีความเครียดเนี่ย มันก็จะมีแบบเหมือนนอนไม่พอเนี่ยมีความเครียดนะคะคนที่มีความเครียดก็จะแบบ หงุดหงิดง่าย จดจ่อสมาธิได้ยากนะตั้งสมาธิได้ยากหรือว่าแบบอยากจะ แบบไม่อยากเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เราก็ต้องมาตรวจดูถ้าเราพักผ่อนไม่พอเนี่ยมันก็จะมาจากความเครียดนะคะเครียดแล้วก็โอ้ไม่ไหวมันทำให้หงุดหงิดเนี่ยลองนอนให้พอค่ะนะคะ หาทางนอนให้พอนะ บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องฝึก ลองเข้าไปฟังคลิปกล่อมอะค่ะมันก็อาจจะช่วยให้การนอนดีขึ้นนะคะหรืออาจจะต้องทานแมกนีเซียมเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนนอนอาจจะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะคะลองดูถ้าจะรับประทานแมกนีเซียมช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ดีทีเดียวนะคะ จากนั้นแล้วเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะเราต้องมีอะไรเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทำนะคะเพราะสมองชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมันจะรู้สึกสดชื่นค่ะมันจะรู้สึกดีค่ะนะคะตรงนี้แหละเราก็จะมีความสุขแล้วเราก็จะไม่ไปจดจ่อกับเรื่อง เก่าๆที่ทำให้วนๆวนอยู่อย่างนั้นแล้วทำให้เราไม่สบายใจค่ะนะทวนนะ เคล็ดลับที่จะทำให้เราอารมณ์ดีนะออกกำลังกายออกกำลังใจ นะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนสัมพันธภาพที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ หาสิ่งที่เรารักทำเรียนรู้อะไรใหม่ๆดูแลสุขภาพอย่างจริงจังคิดบวกแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเท่านี้แหละค่ะลองทำแต่ต้องทำเป็นประจำและสม่ำเสมอนะคะนี่คือเคล็ดลับของอารมณ์ดีเข้าไว้ค่ะ